ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โลกของเรามีภัยพิบัติจ่อคิวเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียและสหรัฐ ทั้งฝนที่ตกหนัก น้ำท่วมเฉียบพลัน หรือแม้แต่ดินถล่มค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้แม้ว่าจะเกิดต่างที่ต่างเวลาคนละฟากคนละทวีป แต่มีจุดร่วมเดียวกันก็คือ โลกกำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติที่ทำให้บ้านพังหรือถนนขาด แต่ว่าภัยพิบัติลูกต่อไปที่กำลังจะก้าวเข้ามา ก็คือภัยพิบัติทางเศรษฐกิจ ที่จะกระทบถึงข้าวในนา ไปจนถึงขั้นขาดแคลน และราคาขนมปังในซูเปอร์มาร์เก็ต ติดตามทั้งหมดนี้ News Digest กันค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันตกของเกาหลีใต้ค่ะ ฝนตกหนักต่อเนื่อง 5 วันเต็ม มีรายงานผู้เสียชีวิตเกือบ 20 คน สูญหายอีก 9 คน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือเขตซันชองทางตอนใต้ มีผู้เสียชีวิต 10 คน สูญหายอีก 4 คน ส่วนที่คาพยองนะคะ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงโซลค่ะ ก็มีเหตุโศกนาฏกรรมดินถล่ม พัดพาครอบครัวหนึ่งที่ไปตั้งแคมป์ติดแม่น้ำ ผู้เป็นพ่อเสียชีวิต ส่วนภรรยาและลูกชายยังคงสูญหาย ผลกระทบโดยรวมที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ มีผู้พลัดถิ่นมากกว่า 14,000 คน บ้านเรือนและพื้นที่เกษตรเสียหายนับร้อย ถนนถูกตัดขาด ระบบไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง กองทัพก็ต้องระดมกำลังหลายพันนายเข้าช่วยกู้ภัย สิ่งที่น่ากังวลก็คือฝนที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้ที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะเกิด 1 ครั้งในรอบ100 ปีค่ะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่เกิดบ่อยขึ้นเรื่อยๆ นักอุตุนิยมวิทยาก็เตือนนะคะว่านี่เป็นผลโดยตรงมาจากโลกร้อนที่ทำให้อากาศค่ะ กักเก็บไอน้ำได้มากขึ้น ก็เลยทำให้เกิดฝนตกหนักถล่มเกินที่ระบบระบายน้ำจะรับไหว ส่วนพายุไต้ฝุ่นที่ชื่อว่าวิภาค่ะ พัดเข้าฝั่งตอนใต้ของจีนช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ส่งผลต่อเนื่องไปยังฮ่องกง เวียดนาม และก็ไทยค่ะ ที่จีนและฮ่องกงค่ะ พายุขึ้นฝั่งที่มณฑลกวางตุ้งด้วยความเร็วลมสูงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนฮ่องกงก็ประกาศเตือนภัยระดับสูงสุด เที่ยวบินกว่า 500 เที่ยวถูกยกเลิก คนเจ็บหลายคนค่ะ มีต้นไม้ล้ม ถนนน้ำท่วม สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ต้องปิดบริการชั่วคราวส่วนที่ประเทศไทยค่ะ แม้ว่าพายุจะอ่อนกำลังลงเมื่อมาถึงไทยนะคะ แต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศค่ะว่า 22-24 กรกฎาคมนี้ ภาคเหนือและภาคอีสานก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังว่าจะมีฝนตกหนัก ก่อนหน้านี้ก็มีคลื่นทะเลสูง โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งอันดามัน เช่นภูเก็ตและกระบี่ และมีรายงานนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตในภูเก็ตด้วย ส่วนอีกฟากหนึ่งของโลกค่ะ รัฐเท็กซัสของสหรัฐ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ 3-6 กรกฎาคมที่ผ่านมา พื้นที่ตอนกลางของรัฐได้รับฝนสะสมมากกว่า 500 มิลลิเมตร ผลกระทบนี่หนักหนามากนะคะ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 135 คน เฉพาะที่ค่ายฤดูร้อนแคมมิสติกก็เสียชีวิตไปแล้ว 27 คน ความเสียหายทางเศรษฐกิจประเมินอยู่ที่ 18,000 ถึง 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาเหตุเกิดมาจากพายุ 2 ลูกค่ะ ก็คือแบร์รี่แล้วก็ฟลอสซี่ที่หลงเหลือความชื้น รวมกับสภาพดินแห้งแข็งจากภาวะแล้งไปก่อนหน้านี้ ก็ทำให้ฝนที่ตกลงมาเนี่ยไม่สามารถจะซึมลงดิน แล้วก็กลายเป็นน้ำท่วมฉับพลันอย่างรุนแรง นี่คือเหตุการณ์น้ำท่วมที่ มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในแผ่นดินสหรัฐ นับตั้งแต่ปี 1976 ค่ะ สิ่งที่ชัดเจนก็คือระบบเตือนภัยเนี่ยเตือนไม่ทันนะคะ ต่อเหตุการณ์สุดขั้วรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นเร็วแล้วก็แรงกว่าที่เคยค่ะ แล้วทำไมภัยพิบัติถึงรุนแรงขึ้นแบบนี้นะคะ สิ่งที่โลกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงความแปรปรวนของสภาพอากาศธรรมดา แต่ว่าเป็นผลโดยตรงมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีมนุษย์เป็นตัวเร่งนั่นเองค่ะ และถ้าเราดูข้อมูลจากวิทยาศาสตร์ที่เขาวิเคราะห์กันออกมาหลาย ๆ ข้อเนี่ยนะคะ จะพบว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นปีละครั้ง ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นคำว่า new normal หรือว่าความปกติใหม่แล้วค่ะ อย่างข้อที่ 1 ค่ะ อุณหภูมิที่สูงขึ้นก็จะมาพร้อมกับฝนที่ตกหนักขึ้น เมื่อโลกเราอุ่นขึ้นนะคะ อากาศเนี่ยก็สามารถกักเก็บไอน้ำได้มากขึ้น ก็เลยทำให้เกิดฝนตกหนักแบบฉับพลันในหลายพื้นที่ทั่วโลก ส่วนข้อที่ 2 ก็คือภัยพิบัติสุดขั้วเนี่ยเกิดถี่ขึ้นในทุกทวีปเลย จากรายงานความเสี่ยงโลกโดย World Economic Forum และ Global Center on Adaptation ปี 2025 ระบุว่าสภาพอากาศสุดขั้วเนี่ยแหละค่ะกลายเป็นความเสี่ยงอันดับต้นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อนอย่าง Heat Wave น้ำท่วมไปจนถึงภัยแล้ง ตอนนี้กำลังกลายเป็นวิกฤตซ้ำซากในหลายประเทศ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือภัยธรรมชาติเริ่มจะเกิดพร้อมกัน แล้วก็กระทบกันเป็นลูกโซ่ค่ะ รายงาน Climate Risk Index ปี 2025 ชี้บอกว่าภัยพิบัติหลายประเภทเนี่ยเริ่มเกิดในเวลาเดียวกัน อย่างเช่น น้ำท่วมเกิดซ้อนกับภัยแล้ง คลื่นความร้อนตามมาหลังพายุ หรือว่าฝนตกหนักในพื้นที่ดินแห้ง ก็นำไปสู่น้ำท่วมฉับพลัน ทั้งหมดนี้เรียกว่า compounding hazards ค่ะ ที่ทำให้เกิดผลกระทบทั้งต่อคนและเศรษฐกิจแบบรุนแรงกว่าที่เคย ส่วนข้อที่ 4 ก็คือการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินที่ทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงไปค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นรัฐเท็กซัสใช่ไหมคะที่น้ำท่วมฉับพลันแบบนั้น เจอฝนไปกว่า 500 มิลลิเมตรในเวลาไม่กี่วันนะคะ ซึ่งดินเนี่ยไม่ดูดซับน้ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐเท็กซัสเจอกับภัยแล้ง แล้วก็ที่ดินก็ถูกบดอัดจากการไปพัฒนาเมือง สุดท้ายก็เลยเกิดน้ำหลากทันที นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นดินแข็งป่าไม้หายไป การถมที่ก็ทำให้เกิดความรุนแรงของน้ำท่วม แล้วก็ดินถล่มที่แย่ลงไปอีก ส่วนข้อที่ 5 ค่ะ เรื่องของคลื่นความร้อนที่กำลังกลายเป็นตัวเร่งความพัง รายงานจาก Climate Central และ World Weather Attribution นะคะยืนยันบอกว่าจำนวนวันที่เกิดคลื่นความร้อนใน 195 ประเทศเพิ่มขึ้นเกินเท่าตัวแล้ว นอกจากนี้เนี่ยก็ยังทำให้พายุรุนแรงขึ้น พืชไร่การเกษตรเสียหายเร็วขึ้น และสุขภาพประชาชนเจอกับ Heat Wave แบบนี้ก็แย่ลงไปด้วย ส่วนข้อที่ 6 โลกเราค่ะกำลังเข้าสู่ช่วง 5 ปีที่ร้อนที่สุด องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO นะคะ คาดการณ์ว่าอุณหภูมิโลกจะยังคงอยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2030 และทุกปีต่อจากนี้จะเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์อีกปีหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยคิดนะคะว่าโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวเราอาจจะอยู่ในเรื่องของหิมะ น้ำแข็งขั้วโลกละลายหรือว่าอยู่ในป่าใหญ่ แต่วันนี้เนี่ยโลกร้อนเนี่ยมาอยู่บนโต๊ะอาหาร มาอยู่ในตู้เย็น และกระทบกระเป๋าสตางค์ค่าครองชีพของเราค่ะ จากข้าวในนาที่อาจจะถึงขั้นขาดแคลน ไปจนถึงราคาสินค้าวัตถุดิบต่างๆ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเรากำลังพูดถึงภัยพิบัติหลังจากภาพความเสียหาย สิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นก็คือภัยพิบัติทางเศรษฐกิจค่ะ รายงานวิจัยล่าสุดจากศูนย์วิจัยยุโรป 6 แห่งรวมไปถึงธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB และ Barcelona Supercomputing Center นะคะที่ Al Jazeera ออกมาเผยแพร่บอกว่า ภาวะอากาศสุดขั้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลเชื่อมโยงชัดเจนกับการพุ่งขึ้นของราคาสินค้าอาหารทั่วโลก ลองดูตัวเลขแต่ละประเภทอาหารหลังจากเกิดภัยพิบัติต่างๆ เหล่านี้ทั่วโลกกัน กาน่ากับไอวอรี่โคสต์ค่ะที่ไร่โกโก้ถูกเผาทำลายจากคลื่นความร้อนเมื่อเมษายนปีที่แล้วทำให้โกโก้ราคาเพิ่มขึ้น 280% ส่วนผักกาดหอมในออสเตรเลียพุ่งขึ้นมา 300%หลังน้ำท่วมไร่ในปี 2022 ส่วนเกาหลีใต้ค่ะมีกิมจิใช่ไหมคะกะหล่ำปลีเป็นวัตถุดิบสำคัญ ปรากฏราคากะหล่ำปลีเพิ่มขึ้นมา 70% หลังจากฝนถล่มเดือนกันยายนปีที่แล้ว ส่วนญี่ปุ่นค่ะบริโภคข้าวเป็นหลัก ราคาข้าวญี่ปุ่นตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 48% ในช่วงเดียวกันจากฝนตกหนัก แถมราคาข้าวก็ยังกลายเป็นประเด็นสำคัญในช่วงเลือกตั้งนะคะ ที่คนเนี่ยจะไปเลือกกันก็ตัดสินมาจากนโยบายของนักการเมืองที่เขา ใช้ว่าเขาจะแก้ไขปัญหาข้าวแพงยังไง ข้าวขาดแคลนยังไง คนก็จะเลือกจากตรงนั้นนะคะ ส่วนกาแฟโลกขึ้นมา 55% หลังจากภัยแล้งในบราซิลปี 2023 ยังมีมันฝรั่งในอินเดียอีกที่ขึ้นมา 81% เมื่อต้นปีที่แล้วจากอากาศร้อนจัด และเอธิโอเปียค่ะ ราคาสินค้าอาหารโดยรวมเพิ่มมา 40% หลังเผชิญภัยแล้งในปี 2022 ส่วนประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ เราเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ของโลก แม้ว่าพายุเนี่ยจะไม่ได้ถล่มเราโดยตรง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรอดพ้นจากผลกระทบนี้นะคะ อย่างภัยแล้งในภาคเหนือที่ผ่านมาก็ทำให้ผลผลิตข้าวเราลดลง หรือแม้แต่น้ำท่วมฉับพลันในภาคใต้ก็กระทบผักผลไม้ แล้วก็ระบบขนส่ง ขณะที่พายุและทะเลที่มีคลื่นสูงมาจากวิภาเนี่ยค่ะก็ส่งผลต่อการทำประมงแล้วก็การขนส่งสินค้าด้วย แต่ว่าราคาสินค้านำเข้าเองเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามตลาดโลกที่ผันผวนอย่างที่ทราบดีนะคะ ว่าตอนนี้ก็เจอพิษภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาซ้ำเติมไปอีก ก็จะยิ่งเพิ่มต้นทุนเกษตรกรไทยโดยไม่รู้ตัว เช่นอาจจะเจอกับค่าปุ๋ยแพงขึ้น ค่าชลประทาน หรือว่าค่าซ่อมแซมพืชไร่จากพายุ ทีนี้เมื่อภัยพิบัติผ่านพ้นไปค่ะ มีภัยพิบัติทางเศรษฐกิจที่ว่าไป เราเจ็บแล้ว รัฐบาลก็เจ็บเช่นเดียวกัน เนื่องมาจากว่าเวลาภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น กลายเป็นว่าสิ่งต่อไปที่เกิดก็คือการซ่อมแซมและการฟื้นฟูที่มาพร้อมกับบิลในงบประมาณที่แทบจะทะลุเพดานค่ะ จากรายงานของสถาบันประกันภัยระดับโลก Swiss Re Institute นะคะ คาดว่าปีนี้ค่ะ 2025 ความเสียหายจากภัยพิบัติที่มีประกันคุ้มครองจะพุ่งถึง 145,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก นี่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วมา 6% เลยนะคะ กลุ่มภัยหลักอย่างเฮอริเคนแล้วก็แผ่นดินไหว จริงๆก็ยังเป็นตัวขับต้นทุนหลัก แต่ว่าตอนนี้เขาบอกสิ่งที่น่ากังวลก็คือพวกน้ำท่วม ไฟป่า พายุฝนฟ้าคะนอง อันนี้เป็นภัยรองที่ตอนนี้เนี่ยมันเกิดถี่ขึ้น แล้วก็เริ่มสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากขึ้นด้วย อย่างในสหรัฐเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เจอกับภัยพิบัติบ่อยมากนะคะ ภัยพิบัติทางอากาศและภูมิอากาศเกือบทุกลูกของสหรัฐเนี่ยมีความเสียหายมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อเหตุการณ์ เราย้อนดูสั้นๆปีที่แล้วค่ะ ปีเดียว มีความเสียหายรวม 182,700 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยที่โดนไปปีเดียว 6.6 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นมาต่อเนื่อง ตั้งแต่ทศวรรษ 1980 ที่ไม่ดีขึ้นเลย ซึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมารัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยต้องจ่ายเงินมากกว่า 350,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 12.6 ล้านล้านบาทเอาไปใช้กับอะไร ก็หลังจากภัยพิบัติจบไป ก็ต้องมีค่าซ่อมถนน ระบบระบายน้ำ สายส่งพลังงาน แหล่งน้ำ และการฟื้นฟูชีวิตของประชาชน ส่วนวันนี้มีข่าวร้ายเกิดขึ้นค่ะ ถ้าเรื่องนี้ถูกอนุมัติให้เกิดขึ้นจริงๆ ระบบสนับสนุนเงินฟื้นฟูกำลังจะเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของสหรัฐ เตรียมเสนอเปลี่ยนเกณฑ์การประกาศภัยพิบัติ และจะไปลดสัดส่วนการช่วยจ่ายจากรัฐบาลกลาง หมายความว่าถ้าข้อเสนอนี้ผ่านนะคะ ภาระก็จะไปอยู่ที่ระดับท้องถิ่นค่ะ ที่เขาจะต้องจ่ายมากขึ้น และเวลาที่มีหนี้เพิ่มขึ้นมากแบบนี้ก็จะทำให้กระบวนการในการฟื้นฟูยิ่งช้าลงไปอีก ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ปีนี้ค่ะ องค์การบริหารสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NOAA ก็ประกาศมาแล้วนะคะ ว่าจะยุติการติดตามความเสียหายจากภัยพิบัติที่มีมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ทุกคนก็พูดกันนะคะว่าจริงๆมันเป็นข้อมูลพื้นฐานสำคัญมากสำหรับบริษัทประกันภัยสำหรับนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเหล่า policy maker ที่เป็นคนกำหนดนโยบายในการประเมินความเสี่ยงและวางแผนจัดการทรัพยากร เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนี้ก็เลยถูกวิจารณ์อย่างหนักมากว่าในช่วงที่โลกกำลังเดือดแบบนี้เนี่ยเรายิ่งต้องช่วยกันเปิดเผยตัวเลข ช่วยกันเปิดเผยข้อมูลมากกว่าที่จะปิด เพราะว่าเมื่อภัยพิบัติจ่อคิวเรียงคิวกันมาแบบนี้ เกิดบ่อยขึ้นรุนแรงขึ้นคำถามคือเราจะยังรอดจากพายุลูกไหนๆก็ตามต่อจากนี้ได้อีกนานแค่ไหนค่ะ